ทีนี้ไปที่ at 8นะ at 8เนี่ยสำนักข่าว Fresh News รายงานว่าคุณมาเนกเป็นสมเด็จแล้วนะเว้ย
สมเสร็จอ่ะ
ฉันจะเรียกว่าสมเสร็จใช่ใช่คุณมาเนตเนี่ยนายกกัมพูชาไปหารือกับ ใจกล้าธนากะอากิฮิโตะระหว่างที่คุณใจกล้าเนี่ยไปเยี่ยมพนมเปญเมื่อวานนี้ประธานใจกล้าเนี่ยก็บอกว่าเราจะร่วมมือกันหลายโครงการนะญี่ปุ่นก็ชมว่ากัมพูชาเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น เขาบอกว่าเข้ามาเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วมาคราวนี้เนี่ยโอ้โห ดีเหลือเกินและเขาใจกล้าเนี่ยหนุนโครงการการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการขยายท่าเรือสีหนุวิลชื่นชมการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชามึงเก็บเมื่อไหร่วะ ญี่ปุ่นไม่เห็นเหรอมันวางระเบิดใหม่อ่ะ
มันเก็บคือมันเก็บเงินช่วยเหลือเข้ากระเป๋ามันเอง
แกน่ะเป็นประธานออตตาวา
เออ
แกจะเห็นแก่ตัวขนาดนี้ไม่ได้นะญี่ปุ่นสมัยก่อนแกเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะ
ข่าวโคมคามโคมคาม
แกจะไม่เห็นแก่คนอื่นบ้างเลยเหรอ
เห็นแต่ผลประโยชน์
อากิฮิโตะเนี่ยพูดถึงการมอบเงินกู้ และความร่วมมือพัฒนาอย่างเป็นทางการ ODA ให้กับระบบประปาของระบบประปาไฟฟ้าสถานีไฟฟ้าย่อยกับพนมเปญนะซึ่งก่อนหน้านี้ให้เงินกู้ไปแล้วรอบหนึ่งใจกล้าใช้เงินกู้อย่าไปให้มันปุ๊บนะไอ้ฮุนมาเน็ตมันอม มันไม่เอาไปทำไอ้โครงการเนี่ยออตตาวาเนี่ยมันก็อม ออกไปหนีไปเลยขึ้นเครื่องบินกลับโตเกียวไป อย่าไปยุ่งกับมันไอ้พ่อลูกคู่นี้มันอมเงิน ฮุนมาเน็ตก็บอกว่าเอาละเราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเราสองด้านนะขอบคุณมากที่ช่วยเหลือเราเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมันโกหกเธอ <laughs> นี่มันโกหก และสมเด็จฮุนเซนก็มาต้อนรับด้วยนะฮุนเซนบอกว่าโอ้สถานการณ์ไทยกัมพูชาเหรอ เราเน้นย้ำจุดยืนกัมพูชานะ เราจะแก้ไขด้วยวิธีสันติวิธีสันติ father เนี่ย ไม่มี
สันติพ่อมึง
<laughs> สันติพ่อมึง และเน้นย้ำความสำคัญในการส่งเสริมการค้า คือญี่ปุ่นก็ไปโกหกใส่กัมพูชากัมพูชาก็โกหกใส่ญี่ปุ่นเถอะ
เออ